โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Dragonball Legends นะครับ ก็สำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ ที่สุดของ Piccolo นะครับ ก็เป็น Piccolo จาก The Movie นะครับ Dragonball Super Super Hero นะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่หลายๆคนรักนะครับ ทั้งในบทคุณลุงแล้วก็คุณปู่นั่นเองนะครับ โอเค เรามาดูความสามารถต่างๆของ Piccolo กันก่อนดีกว่านะครับ เริ่มมาที่ร่างแรกนะครับ Power Awakening Piccolo นะครับ ก็การ์ดฟ้าก่อนเลยนะครับ ก็หลังจากกดการ์ดใบนี้ก็จะมี damage การ์ดฟ้าแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สาม วิ แล้วก็จะจั่วการ์ดเขียวขึ้นมือในใบถัดไปเมื่อโจมตีโดนั่นเองนะครับ ต่อที่การ์ดเขียวนะครับ ก็เมื่อกดใช้งานการ์ดใบนี้ก็จะทำการรีคีนะครับ สามสิบ หน่วยนะครับ แล้วก็บวก damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิ บวกความรุนแรงของการ์ดฟ้านะครับ แรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีจั่วไวเพิ่มขึ้นหนึ่งเลเวลเป็นเวลา ห้า วินะครับ แล้วก็ลดเวลาเปลี่ยนตัวของตัวละครนี้ลง สาม วินะครับ ทางด้านของ Main Ability นะครับ ก็จะจั่วการ์ดเขียวขึ้นมือในใบถัดไปนะครับ รีคีห้าสิบ หน่วยนะครับ บวก damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินะครับ แล้วก็ regen เลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บวก damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ ที่เป็น Episode Saga from the Movie นะครับ หรือว่า Tag Regeneration หรือว่า Tag Super Warrior ก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะ โดยที่ Main Ability นี้ก็กดได้ตั้งแต่ สิบ วิแรกนะครับ ส่วน Unique Ability นะครับ ก็ถ้าตัวละครนี้เลือดเหลือศูนย์ครับ ก็จะทำการฟื้นขึ้นมานะครับ เป็น Orange Piccolo นะครับ แล้วก็ฟื้นฟูเลือดขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็สามารถโดนขัดได้ถ้าอีกฝ่ายมีความสามารถในการระเบิดตัวเองเนาะ ส่วนความสามารถด้านล่างนะครับ เมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นก็จะมี damage เพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับ damage น้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดค่าการจ่าย Art Card ลงนะครับ ห้า หน่วยนะ แล้วก็มีอัตราฟื้นฟูคิเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าตัวละครนี้เข้ามาในสนามก็จะรีคินะครับ ยี่สิบห้า หน่วยนะครับ แล้วก็บวก damage นะครับ strike นะครับ เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินะครับ แล้วก็มี buff นะครับ สถานะที่โดนศัตรูโจมตีแล้วติดมานะครับ ถ้าจบ combo ก็จะล้างออกนะครับ ทำงาน ห้า ครั้งเนาะ ส่วน unique ที่สองนะครับ ในส่วนของ unique นี้ก็จะมี cover change ลงมานะครับ ถ้าเจอทางด้านของ Strike Art ก็จะเคาน์เตอร์ออกไปแล้วก็ต่อ combo กับการ์ดฟ้าได้นะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับ เมื่อตัวละครนี้ cover change ลงมาเนี่ยทำให้คู่ต่อสู้ติดสถานะนะครับ ลดจั่วไวนะครับ สอง เลเวล เป็นเวลา ห้า วินะครับ แล้วก็ลดความรุนแรงนะครับ Art Card Power ของ Strike Art กับ Blast Art ลง สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นทางด้านของ Ultimate Card นะครับ Awaken แล้วก็การ์ดฟ้าเนี่ยจะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา ห้า วินะครับ ส่วนความสามารถด้านล่างนะครับ ก็จะมีตั้งแต่เกมเริ่มต้นขึ้นเลยนะครับ จนกว่าจะเปลี่ยนเป็น Orange Piccolo นะครับ ก็จะหายไปเนาะ ก็จะมี damage เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับ damage นะครับ น้อยลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หกสิบ วินะครับ แล้วก็มีความเร็วจั่วการ์ดนะครับ เพิ่มขึ้น หนึ่ง เลเวล เป็นเวลา หกสิบ วิ แล้วก็ลดเวลาเปลี่ยนตัวตัวเองลง ห้า วิ ถ้าอีกฝ่ายกด Rising Rush นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าชีวิตแรกนี่ แทบจะรับ Rising Rush ได้ชิวๆเลยนะ เพราะว่ามีลดเวลาเปลี่ยนตัวจากการ์ดเขียวด้วยนะ เออ มาดูในส่วนของ การแปลงร่างเป็น Orange Piccolo นะครับ Strike Art กับ Blast Art เนี่ยเมื่อโจมตีโดนคู่ต่อสู้เนี่ยจะทำให้คู่ต่อสู้ติดสถานะโดน damage Strike แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นเวลา สิบ วิด้วยกันนะก็เหมือนกันทั้ง สอง อันนะในส่วนของ Special Move นะครับของ Orange Piccolo นะครับก็เมื่อกดใช้งานเนี่ยก็จะบวกความรุนแรงของการ์ดฟ้าแรงขึ้นครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ลดค่าสถานะ Sustain Damage Cut ของคู่ต่อสู้ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ลบความสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตเมื่อเลือดเหลือศูนย์ของคู่ต่อสู้ได้นะครับเป็นเวลา สาม วิ ส่วนการ์ดเขียวนะครับมันจะมี สอง ส่วนครับในส่วนแรกก็คือเมื่อกดใช้งานเนี่ยก็จะมีคิเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับให้ ห้าสิบ หน่วยนะขออภัยบวก damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ยี่สิบ วิ แล้วก็ถ้าเคาน์เตอร์พวก tackle นะครับ Strike Art หรือว่า tap ต่อยระยะประชิดของศัตรูนะครับก็จะมี buff ป้องกันการทำลายการ์ดด้วยเอฟเฟกของคู่ต่อสู้นะครับ สิบ วิ แล้วก็มี buff ป้องกัน cover change พิเศษของคู่ต่อสู้อีก สิบ วินะ โดยที่การที่เคาน์เตอร์ออกไปก็สามารถต่อ combo กับการ์ดใบต่างๆ รวมถึง Rising Rush ได้นั่นเองนะครับ มาต่อกันที่ Ability ครับ ในส่วนของ Main Ability ของ Orange Piccolo ครับ ก็เมื่อกดใช้งานเนี่ยก็จะจั่วการ์ดฟ้าขึ้นมือในใบถัดไปนะครับ รีเลือดนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รีคิ ห้าสิบ หน่วยนะครับ แล้วก็ลดเวลาเปลี่ยนตัวของตัวละครนี้ลง สอง วินะครับ ก็จะเหลือ แปด วิเนาะ แล้วก็มี buff ป้องกัน cover change พิเศษคู่ต่อสู้อีก สิบ วิด้วยกันนะครับ ในส่วนของ Unique Ability นะครับ Unique แรกครับ ตัวละครนี้จะมี buff ป้องกันสถานะ Paralyze นะครับ หรือว่าติดชานะ ที่มิสเตอร์ซาตานมีตั้งแต่ต้นเกมนะครับ แล้วก็เมื่อทำการแปลงร่างสำเร็จเนี่ย ก็จะมี Unique Gauge มาให้เราเลยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มี damage เพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ รับ damage น้อยลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีความเร็วจั่วการ์ดเพิ่มขึ้นหนึ่งเลเวลนะครับ แล้วก็มี buff นะครับลดสถานะ Sustain Damage Cut คู่ต่อสู้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยกเลิก buff สถานะอาการผิดปกติให้กับตัวเองนะครับ มาต่อในความสามารถถัดไปนะครับ ก็เมื่อตัวละครนี้เข้ามาในสนามก็จะได้คิ สามสิบห้า หน่วย ได้ damage strike เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีความสามารถในการป้องกัน damage จากตัวละครที่แพ้ธาตุหรือว่าแพ้สีนะครับ อีก ห้า วิด้วยกันนะ แล้วก็ยกเลิกสถานะอาการผิดปกติทั้งหมดครับ จาก combo ของศัตรูนะครับ เมื่อสิ้นสุดลงครับทำงาน ห้า ครั้งนั่นเองนะ ก็เหมือนกับ ความสามารถของร่างแรกนะ Power Awakening Piccolo นั่นเองนะครับ ส่วนนี้เนาะอ๋อแล้วก็เพิ่มเติมครับในส่วนที่ว่ารับ damage จากตัวละครที่แพ้ธาตุเนี่ยจะสามารถ reset ได้นะครับจากการสวิชตัวออกแล้วก็กลับมาเล่นใหม่นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าทำงานครั้งหนึ่งต่อการลงสนามหนึ่งครั้งนะครับ คงอยู่ ห้า วินะ ส่วน unique ที่สองเนี่ยก็จะเป็น cover strike art เหมือนเดิมนะครับ ต่อ combo กับการ์ดฟ้าได้เนาะแล้วก็ถ้า cover change ลงมาก็จะลดจั่วไวคู่ต่อสู้ แล้วก็พวก ลดความรุนแรงของ art ต่างๆนะครับ เพิ่มจาก สิบเปอร์เซ็นต์ มาเป็น สิบห้า เพิ่มจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบห้า เนาะ เรามาดูในส่วนของ unique gauge ดีกว่านะครับ ก็ unique gauge ตัวละครนี้จะเพิ่มขึ้นจากการรับ damage ของคู่ต่อสู้นะครับ ตอนที่อยู่ในสนามเนาะ แล้วก็ทำงานเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ คือถ้าเต็มแล้วก็จะไม่สามารถวนกลับมาใช้ใหม่เนาะ แต่ก็ถ้าเต็มแล้วเนี่ยมันจะได้การ regen เลือดนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage การ์ดฟ้าแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดค่าการจ่ายการ์ดฟ้าลง สิบห้า หน่วยนะครับ แล้วก็มี buff ป้องกันการแพ้ธาตุอีก สิบห้า วิ ยกเลิกสถานะอาการผิดปกติทางกายภาพ แล้วก็สถานะต่างๆให้กับตัวเอง ทำลายการ์ดบนมือทั้งหมดของคู่ต่อสู้นะครับ ลดคีคู่ต่อสู้อีก ห้าสิบ หน่วย ลด Dragonball หนึ่งลูกนะครับของคู่ต่อสู้ แล้วก็ล็อก main ability คู่ต่อสู้อีก สิบ วิ โอ้โห ก็ทางด้านทีมที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็จะเป็น Saga from the Movie นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย มีตัวหลักเป็นโกจิต้าครับพิโกโล แล้วก็โกฮังบิชนะครับ โดยสามารถเปลี่ยนแทนหนูปังได้นะ ในกรณีที่เจอเหลืองเยอะๆนะครับ ส่วน Equipment นี่แนะนำชิ้นนี้เลยครับ เป็นหลักเลยนะ ทางด้านของ Base เอช พี นะครับ ดีมากๆ มี Base Blast Attack กับ Blast Attack เพียวๆนะครับ โดยที่มีเงื่อนไขว่ามี Tag Regeneration ในทีมนะ ก็ตัวมันเองเนาะ ส่วนด้านล่างก็เป็น Strike Art นะครับ เอ้ย Strike Attack เนาะ ก็มีเงื่อนไขว่ามี Hybrid Saiya ลงเล่นด้วยในทีมนะครับ ก็จะตรงล็อกเป๊ะๆ ส่วนชิ้นที่สองก็จะเป็น Base Critical ได้ได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ Strike Damage เพียวๆนะครับ โดยคิดรวมจากสมาชิกที่เป็น Saga From the Movie นะ ลงไปเล่นด้วยนะครับ สามตัวรวมตัวมันเองก็ได้เยอะมากๆ และชิ้นสุดท้ายครับก็เป็น Base Strike Defense Blast Defense Base Strike Attack Blast Attack แล้วก็เลือดนะครับ มีครบทุกค่ากันเลยทีเดียว เออ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน PvP กันเลยดีกว่านะครับ โอเค ไป โอเค บูคิด ทีมเขาก็ดูค่ายากๆนะ ปึ๊บ ไม่ได้ครับ สไตล์เข้าไป สวย เอ้ย สลับกับ Blast โอ้โห โดน cover change ครับ แท็บ อืมหลบได้ดี สลับโกจิต้าครับ การ์ดฟ้าไปเลย โอเค โดนหนูปังนะ โอ้โห damage เบาแท้ล่ะ ปึ๊บ แท็บ การ์ดเขียว blast ไปเลยครับ บูเด็กมา แท็บ สไตล์ โอเค ถ้าพลาดเมื่อกี้น่าจะโดนการ์ดเขียวผลักออกมานะ ถือว่าผมตัดสินใจผิด แต่ดีที่ว่ามันหลบไม่ทัน โอเค เบ่งพลังเหมือนกันนะ นี่แหละพลังของพระเจ้า อืม เฮ้ยโอ้โหสไตล์ไปแล้วนะกดไปแล้วไม่ทันว่ะ โอ้โห เอาจัดเรามาจากภาคเดียวกันนะคุณลุง เดี๋ยวก่อนเกมหลบไม่มี อุ้ยกระแทกมารัวๆเลยเอาจัดเอาดิ ต่อยทิ้ง โอ้ไม่ตายอีก อือหือ เอ้ยอย่ากัดเขียวนะหนุ่ม โอ้โหออกบลัสไม่ทันครับ สลับเลยแล้วกันนะ น่าจะต้องเสียชีวิตแรกของ Awakening ของพิโกโล อ้าวไม่ตายฮะ เอ่อไรซิงได้ไหม ไปเลยแล้วกันนะผมผมว่าใช้ตอนนี้ดีกว่า ให้มันเหลือหลอดสุดท้ายอีกหลอดหนึ่งไป เพราะว่าดูทรงน่าจะเป็นเกมยื้อนะครับ เก็บใหม่น่าจะทันด้วยซ้ำไป <laughs> แล้วจังหวะมันได้ไงดีกว่าไปไลซิ่งรัดใส่พิกโกโลนะมัน ตายฟื้นอะ โดนบูให้มันเสียความสามารถเลือดเด้งหลอดแรก โอเค กด main ability ครับ regen เลือดกับเพิ่ม damage ให้กับเพื่อน คล้ายๆกับ เอ่อโกฮังเซียสองสีม่วงนะ Legendary เจ็ดตายฟื้น ก็สมมติที่เป็น อาหลาน สไตล์ไปครับ อืม แล้วก็การมาของ พิกโกโลตัวนี้ทำให้โกฮังกลับมามีจุดยืนนะรู้สึกว่าโกฮัง เก่งขึ้นมาเลยนะทั้งที่ไม่ได้ buff ไม่ได้อะไรแต่ว่ามันมีตัวมารองรับมันในสีเขียวนะของซาก้าฟอร์มมูวี่ที่ดี ฮึบ อย่าคุณลุง เอ้ยบลาสไปโอเคยังได้อยู่ เอาละปลดการแพ้ธาตุแล้วกระทืบ เข้าแรงขึ้นเล็กน้อย โอ้โหเจอหนูปัง cover change กัดฟ้าไหมลูกไม่มีนะฮะ สไตล์ไปอีกแล้วมุกเดิม ฮึบ สไตล์โอเค กด main ability เลยน่าจะตายอยู่นะ อ่าได้บูก่อนโกจิต้าผมก็จะไปฉายแสงในช่วง late game นะครับ ว่าแต่ <laughs> พิกโกโลผมยังไม่ตายเลยด้วยผมต้อง โยนเกมหน่อยละ หลบ หลบโหไม่ได้ว่ะโอ้ย โอ้ยโคตรแรงเลยคุณพระช่วย เฮ้ย นั่นไงไรซิ่งรัด เหม็นแล้วครับพลาดครั้งเดียว <laughs> พลาดครั้งเดียวชีวิตจะพังนะ โอเคยังเดาได้อยู่ โอ้โห เหมือนจะหลบไม่ทัน ฮึบเกือบการ์ดฟ้าคืน ตาย โบโอ้โหแรงกว่าทางนี้แรงกว่าเยอะ โอเคครับ จี จี ไม่ได้แปลงร่าง โอเค เป็นทีมอีกทีมหนึ่งที่ คือโกคูกับฟิเซอร์มันการมาของมันทำให้ตัวละครที่มีความสามารถในการฟื้นฟูเลือด เมื่อเลือดเหลือศูนย์เนี่ยกลับมาเล่นได้นะเพราะว่า แค่เรากด Rising Rush มันก็ล้าง buff อัปเกรดนะพวกโกจิต้าม่วงที่ว่ากด Rising Rush แล้วฆ่าตัวละครเลือดเด้งได้แม่ง โดนล้างไปเลยนะคุณผู้ชม คือมันไปอยู่ทีมไหนมันก็เก่งนะสำหรับโกคูฟิเซอร์ตัวใหม่ เดี๋ยวรอดูเกมว่าจะจัด tier แกไปอยู่สูงขนาดไหน อืมเกือบหลบไม่ทัน แต่ลูกรักผมก็ยังตึงอยู่ ด้วยความเท่ blast ไปครับ โอเค สลับพิกโกโลหน่อยเจ้าของคลิป เดี๋ยวไม่ได้โชว์ บ้า ส่วนใหญ่ความสามารถของพิกโกโลผมว่าออกกึ่งกึ่งซับนะ ในช่วงร่างแรก ก่อนจะตายเนี่ย ทำอะไรไม่ค่อยได้ มีลดเวลาเปลี่ยนตัวเน้นสวิชบ่อยแล้วก็ เอามาโดดรับ Rising Rush มี heal มี damage ให้เพื่อนเล็กน้อย ฮึบ เกณฑ์หลบมายังไม่เต็มนะ แต่ว่าสวนได้อยู่ครับ สลับกับบลัสการ cover change สไตล์ บลัสอีกหนึ่งทีโอ้โหไม่มีใครลงมาเลย อีกหนึ่งทีสิ แม่ เปลี่ยนถูกจังหวะ โอเคเขาไม่มีการ์ดฟ้านะ แท็บไป ฮึบ มันดึงเชิงกันนานนะ โอเคมันพลาดก่อน ฮึบ หลบ เอ้ยโอเคโอ้โหเสียดายว่ะเราน่าจะ Rising Rush ไปเลย ไม่ได้แล้วครับ โกคูมันปัด Rising Rush เรากระเด็นแน่ เหม็นเลยแหละ สไตล์ไป ทันหรือเปล่า หนูปังมาทันหรือเปล่า โอ้โหมาทันว่ะ เสียดายนะ ด่าไม่ได้ หลบ โอ้ยโดนล็อกเมนเกือบปะกูเกือบยืนนิ่ง <laughs> เกือบยืนอึ้งไปละ ต่อยทิ้งไปก่อน โอ้โห เล่นยากว่ะ กด main ability เลยครับ อ๋อหลบสวยแล้วมึงโดนกู อ่าเรียบร้อย กดการ์ดเขียวแล้ว Rising Rush ไปเลยครับ เพราะว่าโกคูกับฟิสลงมาไม่ทันนะ มันอยู่ได้แค่เจ็ดวินะในการลด cooldown เปลี่ยนตัว เมื่อกี้เพิ่งเปลี่ยนออก โอเค เอาอีกแล้วเกมนี้พิโกโลผมจะไม่ได้แปลงร่างอีกแล้วครับ <laughs> อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเล่นลูกตุกติก อืม เล่นดีนะ โอ้โหหยาบแล้ว <laughs> ลูกรักผมมาแล้วพลาดครั้งเดียวแม่งเกมพัง เรียบร้อยครับ เอาละ <laughs> เหลือคู่หู ลุงหลานว่ะ จาก Dragonball Super Hero มา ลองดูสักตั้ง แท็บ โอ้โหมาหลบได้อีกทีหนึ่ง เราหลบอีกหนึ่งทีเหมือนกันนะบลัสไปครับ เอาล่ะ ได้เวลาโกฮังแบกบลัสเข้าไป โอ้ยการ์ดเขียวมารัวๆเลยแจ๋ว อีกหนึ่งใบ กลัว cover ไปกลัว stride ไปเจอ cover change โอเคยังไม่ใช่อยู่ อีกหนึ่งทีอ่าถ้าเต็มหลอดเราก็กัน cover change พิเศษนะครับ เรียบร้อย ตายแล้วแหละแกน่ะ ไปเลย ยิงอัดเข้าไปเรียบร้อยอะดิโกหังแบกจัด ไหลกระแทก สไตล์เข้าไปครับ อีกนิดนึง โอ้ไม่ได้ ชึบ โอ้โหหลบสวยจัด แล้วโดนแล้วไง เก็บเลือดเลยครับถนอมเลือดโกหังไว้ก่อน ยอมเสียพิโกโลเร็วยิ่งได้เปรียบนะ เพราะว่าเขาต้อง เปลี่ยนมาเล่นฟรีเซอร์เพื่อเอาเกจหลบนะไม่งั้นเขาจะไม่มีเกจหลบ และเขาเลือกที่จะไม่เปลี่ยนเป็นฟรีเซอร์นะครับ เกจหลบเขายังไม่เต็มแน่นอน รอดูสักวิสองวิก่อนว่าเขายืนรอหรือเขาจะทำอะไรโอเคเขาเลือกเอาเกจหลบจากฟรีเซอร์ โอ้โหแต่ว่าผมโดน แต่ว่าผมรอ unique gauge ผมเต็มนะ แล้วผมจะสวน อีกบัตรเดียว มาเถอะโกคูก็เถอะ บักเลือดเด้ง กันแพ้ธาตุ ถอยไปเลยดิ อะไร สไตล์ไปเลย กันแพ้ธาตุนะน้อง ห้าวิก็เห็นผล blast เข้าไปดิ blast เข้าไปดิ กด main ability แล้วก็นี่เลย ตาย ถีบ อืออือตายจริงครับอืมโกมุโกมุโน นี่ไง โอ้ยทาพิโกโลยิงเท่มากอะแสงมันสวยจัดเลย โกฮังแสงสีฟ้าพิโกโลออกส้มๆนะ โอเคครับ จี จี แม่ง ตานี้น่าจะ เหม็นจัดเลย <laughs> ดูแต่ละตัวมันเด็ดสิบเจ็ดแล้วมีกันมี buff ป้องกัน Rising Rush ได้ บูก็มีแถมแม่งมีคนเลือดอีกคนละสองหลอด <laughs> ขั้นแรกกูเอา สิบเจ็ดม่วงให้ลงก่อน โอ้โหตัวมันก็มานานพอสมควรแล้วนะมาคู่กับโกคูสี่ โกคูเบจิต้าเขียวสี่อ่ะ อันนี้ มันยังอึดแข็งแรงเหมือนเดิมเลยอ่ะสิบสี่ดาวตัน อืม โอ้ ห้าสิบ combo ได้มาครึ่งหลอดให้ตายเลย หลบ โอเค อืม โอ้โหตัด combo ไม่ติดว่ะผมตัดแล้วนะ ได้อยู่มั้ง โอเค ไหลกระแทก ไม่มีการ์ดเขียวก็เสร็จผมดีครับ นี่แน่ สิบเจ็ดเหรอ อืม โอ้โหจั่วได้การ์ดฟ้าเหม็นอ๋อแต่เขาเปลี่ยนสิบเจ็ดม่วงลงมานะเลยโดน damage ตะกี้มาหลุด combo นะครับ โอเค อีกหนึ่งที unique เกตเต็มนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนวง นี่ไง เจอ counter blast โอ้โหแรงอยู่ลูกรัก blast ชนครับ หลบ สลับกับพังดึบไม่ดึบ แล้วผมโดนเองนะครับ โอ้โหบูเด็กมันตีแรงมากทำไม่ผิดมันกี่ดาวเองไม่ใช่เหรอ นี่ไงเจอพิโกโลมาดิ ฮึบ กด main ability เพิ่มเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมก่อน แท็บ โดนอื้อโดนต่อยต่อยแท็บคืน สิบเจ็ดมาลดลูกแก้วหนึ่งลูกสไตล์เข้าไปโดนหลบได้หลบหนึ่งทีหลบสองที อ่า เอาจัด โอ้โหการ์ดบนมือผมสุดยอดไปเลย อันนี้ไปก่อน เราจะสิ้นสุด combo ด้วยการ์ดฟ้านะครับ เฮ้ยหลบ ถอยมา โอเค blast ไปเลยนะ เฮ้ยไม่ได้ต่อยสุดนี่หว่า แกหลอกฉัน ถอยมา blast หลบ อุ้ย เรียบร้อยเลยจังหวะนี้น่าจะเสีย อือหือเสียชีวิตแรกแน่ สลับก่อน และบูเนี่ยเป็นตัวละครที่โคตรเก่งนะ แต่มันมาตอนที่ผมเผาๆเกมนี้เลยไม่ได้มาดูติดตามความสามารถว่ามันมีอะไรบ้างนะสำหรับบูเด็ก <laughs> เอาจัดเลย รู้แต่ว่า Ultimate Skill มัน damage ทั้งทั้งทีมอะ แต่เรื่องเกณฑ์หลบยังไงไม่รู้เลยครับ โอ้โหแรงจัด หลบ ต่อทิ้งไปก่อนครับ เล่นยากอะ ที่แน่ๆทีมมันไม่น่าตายด้วย Rising Rush แน่ๆแต่ละตัว อึ๊บ โอ้โห เรียบร้อยพิโกโลผมเสียละ ชีวิตแรก ไปวัด damage กันท้ายเกมเหรอวะ แล้วเขาเลือกที่จะกด main ability ไปนะ เพื่อที่จะให้ผม power change ลงมาช่วยพิโกโล ดูการฟื้นคืนชีพ ไม่ อย่างตึงอะ ทำเอาโกคู ยู ไอ ผมหงอยไปเลยอะเจอพิโกโลปลุกพลังขึ้นมา เออ ชนหมัดกันหน่อยดีวะ โอ้แย่ละ แย่แล้ว ไม่เป็นไร รอเกตเราเต็ม เตะทิ้งไปก่อน โอเคครับ ได้อยู่ อืม ผมจะ Rising Rush ไปเลยดีไหมเนี่ย โอ้โห คิดเยอะไปนะ ไม่มีเวลาให้คิดเลยครับ เปิดยากด้วย แม่งต้องมีอีกรอบหนึ่งแน่หลบ ไม่รู้เหมือนกันว่าสิบเจ็ดทำอะไรได้ มันต้องหลบอีกรอบหรือเปล่า เฮ้ย จะการ์ดเขียวซะหน่อย เฮ้ย ถึงก่อน สวย อืมแต่สิบเจ็ดลงมาครับ สลับโกฮังกด Rising Rush ไปเลย มันเปลี่ยนครบทั้งสองตัวแล้วโอกาสผมมาแล้วไง ได้เปิด Rising Rush ก่อนครับ ในช่วงไม่ถึงร้อยวิแรก ไอ้ร้อยวิสุดท้ายแล้วนะ โอ้โห เดาได้อีกเออ เฮ้ย
さっさと諦めるんだな。
blast เข้าไป ไม่ได้ครับ blast เข้าไปอีก blast เข้าไป strike อืม ultimate skill ครับ เออเออ เออ พลังขึ้นเตา โอเค สูสีอยู่อยู่หรือเปล่าไม่รู้ เหลืออีกสี่สิบวิ ฮึบโอ้เรียบร้อยแกไม่รอดแน่โอ้โหมันกดได้ดีเหมือนกันดีเนลได้เยอะ มีแต้มบุญแต้มต่อ สลับมาเป็นบูครับ จังหวะนี้โกฮังลำรัวๆเนี่ยผมไม่ได้คิดไปเองนะว่าโกฮังอยู่ๆมัน มีพิกโกโลแล้วมันรู้สึกเล่นดีขึ้น จากแต่ก่อนนี่มันโดนโลเซเขียวที่มันเข้ามาแล้วโกฮังเลยหงอยไปเลยนะ แต่ช่วงนี้รู้สึกโกฮังจะมีบทบาท เอ่อ ultimate skill ไปเลยแล้วกันครับ ผมจะทำให้เลือดมันเหลือน้อยที่สุด เพื่อที่จะให้โดน damage การ์ดฟ้าพิโกโล ที่มี buff ล้างเลือดดาล้างเด้งเลือดลิ้นพัน โอ้แต่ว่าการ์ดฟ้าผมร่วง อ่า แกตัดสินใจเดิมพันกับยุคสมัยใหม่เหรอ cover มาแบบนี้ อ๋อ มีอีกแผน โอ้พี่ก็มีอีกแผนเหมือนกันน้อง โอ้โห แต่ว่าตีไม่เข้าเลยครับ สิบเจ็ด ตัวนี้อึดมาก ผมลืมดูว่าทีมมันเส้นไข่ buff อะไรหรือเปล่า จำไม่ได้ แต่ สิบเจ็ด อึดจัดเลย โอเค ต่อทิ้งไป เฮ้ย หลบ มันต้องหาโอกาส Rising Rush แน่ๆ เพราะเวลากำลังจะหมด ตัด combo อือหือ วินาทีนี้ตึงจัด เอ้ย เกือบได้ล้ำต่อแล้ว โดนตัดมา เวลากำลังจะหมด จะหลับพิโกโลและรับหมัดจังหวะนี้ วินาทีสุดท้าย โชกเข้าไปที่หน้า หยุดการต่อ combo ได้ Rising Rush แล้ว โอ้โห สิบเจ็ด ล้าน โอเคครับ จี จี